สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ คลิปนี้เรามาดูความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุดินกันบ้างค่ะ ได้แก่คนที่เกิดราศีพฤษภกันย์มกรนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ ค่ะ แป๊บๆก็ผ่านมา สิบ เดือนแล้วเนอะ อีกแค่ สอง เดือนก็จะหมดปีละ ใครยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ย แล้วตั้งใจจะทำไว้ก็รีบลงมือทำได้เลยเนอะ อ่ะ เข้าเรื่องนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนอะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลหรือโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีเนี่ยจะไม่ตรงกับของไทยเนอะ เพราะฉะนั้นเช็คดูก่อนค่ะ ที่ใต้คลิปค่ะมันจะมีระบุวันที่ของราศีธาตุดินเอาไว้นะคะ พฤษภกันย์มกรว่าเกิดในช่วงวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่แบบคร่าวๆค่ะ ส่วนใครเนี่ยที่อยากจะดูแบบจริงจังแล้วก็แบบลงรายละเอียดหน่อยเนอะ เปิ้ลแนะนำให้ดูแบบลัคนาค่ะ สามารถตามลิงก์ไปหาได้ถ้าใครยังไม่ทราบลัคนาราศีเนอะ ลัคนาของไทยกับสากลก็จะไม่ตรงกันเช่นกัน ลองเช็คดูก่อนนะคะว่าลัคนาที่คุณทราบสำหรับคนที่ทราบนะเป็นแบบไทยหรือเปล่าอ่าเช็คดูให้ชัวร์ก่อนนะ เพราะว่าอาจจะแบ่งไม่เหมือนกันเนาะเออเราดูให้ดีก่อน เพราะฉะนั้นช่องของเปิ้ลหลักๆเลยคือยึดลัคนาเป็นหลักนะคะ แล้วก็ราศีเกิดหรือว่าวันเกิดเนาะเป็นหลักอันที่สองนะคะ ส่วนใครทราบดาวจันทร์ดาวศุกร์แบบสากลก็สามารถดูได้เช่นกัน เพราะว่าคลิปนี้เป็น general reading ค่ะ ดูให้คนหมู่มากมากๆเลยเนาะคนธาตุดินคือเยอะมาก เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานโดยรวมนะ ก็อย่าเพิ่ง take serious นะคะ ดูสถานการณ์เอาว่าตรงกับคุณหรือเปล่า ถ้าตรงก็เอาแนวทางไปปรับใช้เนาะ แต่ถ้าเกิดฟังแล้วเออมันไม่ตรงก็ปล่อยวางไว้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงของคุณเนาะ ใครอยากจะดูดวงจริงจังเนี่ยเปิ้ลก็แนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวกับนักพยากรณ์ท่านไหนก็ได้นะ จะดูกับเปิ้ลหรือนักพยากรณ์ท่านอื่นก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นการเจาะจงดวงชะตาของคุณค่ะ แล้วคุณจะได้เอาไปตัดสินใจอะไรได้เนาะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีอะไรต้องตัดสินใจจริงจัง แค่อยากจะดูเป็นแนวทางดูเพื่อความสบายใจดูเป็นเพื่อความบันเทิง ยินดีมากเลยนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ ช่องของเราแบ่งความรักเป็น สาม สถานะนะคะ คนโสดค่ะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจน เรามาดูกันว่าความรักของคนธาตุดินช่วงนี้จะเป็นยังไงเนาะ ทุกครั้งก็จะใช้ไพ่ญาณโลกสมบูรณ์ค่ะ ในการดูพลังงานความรักให้คุณก่อน ไม่ว่าจะสถานะไหนเนาะ ถ้าเกิดเป็นคนธาตุดินเนี่ย ช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ ใช้ความคิดมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องฉุกคิดอะไรเยอะแน่เลยเนอะ ซึ่งมันดูแล้วมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยจากพลังงานทั้งหมดนะ ไพ่ดาบค่อนข้างเยอะเลย ไพ่ดาบเนี่ยเป็นไพ่ของการใช้ความคิดและอุปสรรคใช่ไหม ก็เลยคิดว่าจริงด้วย คุณอาจจะกำลังใช้ความคิดในเรื่องใดๆอยู่เนอะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนโสดคุณอาจจะคิดว่าเออเขาจะแบบเราอยากจะมีแฟนหรือยัง หรือว่าเขาเข้ามาเนี่ยเราจะพัฒนากับเขาดีไหม หรือว่าคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเราจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ดี ใครมีอุปสรรคปัญหาก็ยังใช้ความคิดอยู่เนอะว่าจะทำยังไงกับทางออกแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันเนอะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะ เดี๋ยวเราดูค่ะว่าไพ่ใบนี้จะไปลิงก์กับสถานการณ์ของคุณ ยังไงได้บ้าง เริ่มต้นกันที่คนโสดค่ะ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ หนึ่งไม้ค่ะ อัศวินถือถ้วย สามเหรียญนะ ควีนถือถ้วยค่ะ สองดาบแล้วใต้สำรับเป็นสี่เหรียญ มีไพ่หนึ่งไม้ขึ้นมาที่อันแรกเลยนะ ก็ต้องบอกว่าใครที่เป็นคนโสดนะ ใครที่ อ่า เขาเรียกอะไรอะ เพิ่งได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆ มีโปรเจกต์ใหม่ คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนเนาะ หรือว่าอาจจะไปทำกิจกรรมใหม่ๆก็ได้นะ บางคนแบบเออทำงานเดิมนะ แต่คุณอาจจะมีกิจกรรมอะไรที่สร้าง passion ให้กับคุณใหม่ๆก็ได้ มีกิจกรรม outdoor มีกิจกรรมอะไรที่คุณต้องไปเหมือนมีกลุ่ม มีสันทนาการอะไรใหม่ๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือบางคนอาจจะเพิ่งได้ย้ายงานอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะได้ไปพบเจอคนใหม่ๆได้ค่ะ มีอัศวินถือถ้วยเข้ามา บางทีว่าเป็นไปได้สูงมากเลยว่าจะมีคนมาแจกขนมจีบคุณจากการทำงานลูกค้าอะไรแบบนี้เนาะ จากการสานสัมพันธ์ในเรื่องการงานเป็นหลัก หรือว่าสองดาบค่ะ หมายถึงการติดต่อกันทางออนไลน์ก็ได้นะ บางคนอาจจะเหมือนทำงานที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียติดต่อสื่อสารผ่านทางออนไลน์อะไรแบบเนี้ยก็ได้ มีโอกาสสูงค่ะที่จะเป็นคนที่พบเจอจากที่ทำงานลูกค้าเพื่อนร่วมงานหรือว่าเจอจากออนไลน์นะ รวมถึงถ้าเกิดบางคนบอกว่าเออไม่ได้ไปไหนเลยอยู่บ้านเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้ย้ายงานอะไรด้วยจะเจอใครได้ไง แล้วก็ไม่ชอบออนไลน์ด้วย มีโอกาสเหมือนกันอีกทางหนึ่งคือเพื่อนฝูงแนะนำค่ะ ไพ่สามเหรียญนะค่อนข้างชัดว่าเป็นคนที่มาจาก connection มันจะต้องมีตัวกลางในการแนะนำคุณเนาะ ถ้าไม่ใช่ที่ทำงานแล้วคุณเจอกันก็ออนไลน์เป็นแบบแอปพลิเคชัน ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นต้องมีตัวกลางคือเพื่อนหรือคนรู้จักค่ะ แนะนำให้คุณรู้จักกันได้ เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยกับควีนถือถ้วยหันหน้าเข้าหากันเห็นปะ มีโอกาสสูงเลยค่ะว่ามันจะเป็นช่วงที่คุณจะได้พูดจากับใคร แล้วก็แบบสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดีด้วยนะ แต่ว่ามันจะเป็นช่วงที่คุณน่ะ อาจจะต้องค่อยๆพูดคุยกัน เปิ้ลก็เลยคิดว่ามันเป็นช่วงใช้ความคิดของคุณจริงๆค่ะว่าเออมันจะไปกันได้ไหม หลายๆคนเนี่ยคุยแล้วรู้สึกดีนะ แต่ว่าอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่แตกต่างกันเยอะก็ได้ ไพ่สองดาบเป็นไพ่ของความแตกต่างกันค่ะ หมายความว่าไม่ได้แตกต่างในเชิงอายุหรืออะไรแบบนี้นะ แต่เป็นการแตกต่างในเชิงทัศนคติหรือความคิดค่ะ อาจจะเป็นแบบพื้นฐานครอบครัว background ความชอบอะไรต่างๆไม่เหมือนกัน ต้องปรับจูนกันเยอะ เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆอะสำหรับคนโสดนะ ปันคิดว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี แต่ว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันเยอะ ต้องอาจจะค่อยๆพูดกันเนาะ สามเหรียญนะมันเหมือนเป็นเพื่อนๆกันไปก่อน ยังค่อยๆคุยเรียนรู้ทำความรู้จักกันไปก่อนอะไรแบบเนี้ย ยังไม่ต้องจริงจังมาก ค่อยเป็นค่อยไปช้าๆดีกว่าเนาะ เพราะดูแล้วมันมีเรื่องต้องปรับจูนกันเยอะพอสมควรเลย เหมือนแบบอ่ะคนนึงอาจจะชอบกินเผ็ด อีกคนนึงไม่กินผัก คนนึงไม่กินเผ็ดอะไรแบบเนี้ย นึกออกไหม มันก็จะมีความแบบนิดๆหน่อยๆที่ต้องปรับจูนกันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นช่วงของการใช้ความคิดค่ะ ใต้สำรับก็เป็นสี่เหรียญเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเราค่อยๆคิดอยู่ว่าเออจะเอาความจะเอาไงกับความสัมพันธ์นี้ดี จะไปต่อ จะเป็นแฟน หรือว่าจะเป็นแค่เพื่อนอะไรแบบนี้เนอะ มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องคิดพอสมควร หลายๆคนอาจจะไม่ได้เพิ่งเจอตอนนี้ก็ได้นะ อาจจะเจอมาก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะ แล้วเป็นคนคุยๆอยู่นะ แต่เราก็ยังไม่ได้พัฒนาสถานภาพไปไหนเนอะ ยังเป็นเพื่อนๆอยู่ เพราะว่ามันดูติดๆขัดๆ มันจะไปด้วยกันได้เหรอ มันมีความต่าง หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้อยู่ในสเปคของคุณอะ นึกออกปะ คือก่อนหน้านี้เรามีสเปค แต่คนนี้เข้ามา เออ ก็เหมือนจะดีนะ แต่ว่า มันไม่ใช่ภาพที่ฉันเคยวาดไว้เลยอะไรแบบเนี้ย คุณก็เลยต้องใช้ความคิดหนักก็เป็นได้ แต่มีโอกาสที่ดีนะอ่าต้องบอกคนโสดคุณจะไม่เหงาก็แล้วกัน คุณจะมีเพื่อนคุย ส่วนใครที่แบบเออไม่เอาเลยนะความรักก็เป็นไปได้ค่ะ ที่คุณจะแบบอยู่แวดล้อมกับคนรอบตัวเพื่อนฝูงสังคมอะไรแบบนี้เนาะ แต่เปิ้ลคิดว่าคุณน่าจะมีคนคุยมากกว่า เออ แน่นอนว่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ต่อมา Romance Angel ค่ะ ขึ้นมาว่า give your relationship a chance ค่ะ ให้โอกาสความสัมพันธ์เนี่ยเห็นไหมจะมีคนเข้ามา ถ้าเกิดคุณได้ออกไปทำกิจกรรมใหม่ๆ ได้พบเจอเพื่อนใหม่ ได้ทำงานใหม่หรือทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ คุณมีโอกาสนะ ที่คุณจะได้พบเจอใครบางคนแน่ๆนะ Love yourself first ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามขอให้คุณรักตัวเองก่อน ความรักที่ดีนะ คุณจะต้องรู้จักรักตัวเองก่อน ถ้าเกิดว่า เออ เราเจอแล้วเราดีใจมาก แล้วเราแบบ โอ้ รู้สึกแบบ เออ อยากจะมีแฟนมากเลย แล้วเราก็เหมือนแบบ โอเค มันมีความแตกต่างก็ได้ แต่เราแบบพยายามจะฝืนอะ นึกออกไหม คือสมมุติเราเป็นคนกินเผ็ด เราไปเจอคนที่เขาแบบ เออ ไม่ชอบกินเผ็ดอะไร โอเค เราอาจจะฝืนได้บางครั้งนะ โอเค งั้นก็กินแบบไม่ใส่พริกก็ได้ แต่จริงๆอะไพ่อะออกมาบอกว่าให้คุณรักตัวเองก่อนนะ การที่รู้จักตัวเองหรือรักตัวเองก่อนนะ คุณถึงจะรู้จักวิธีการรักคนอื่นให้เป็น เออ แล้วคุณอาจจะต้องมาคิดว่าคุณไม่สามารถฝืนตัวเองไปแบบนี้ตลอดได้นะ ถ้าเกิดคุณจะคบเขาในระยะยาวนึกออกปะ คือบางทีเพิ่งรู้จักกันอะ คุณฝืนได้ในหลายๆเรื่องเนอะ เปิ้ลก็ยกตัวอย่างก็แล้วกัน เพราะบางอันคุณก็ต้องไปยกตัวอย่างเองเนอะ อย่างเช่นแบบกินเผ็ดไม่กินเผ็ดอย่างเงี้ย ถ้าคุณเป็นคนชอบกินเผ็ดมากๆ มันอาจจะต้องใช้เวลาปรับจูนให้คุณแบบไม่กินเผ็ดเลยเหมือนเขาอย่างเงี้ย มันก็คงไม่ไหว หรือว่าจะให้เขามากินเผ็ดเหมือนคุณเขาก็ไม่ไหวใช่ไหม คุณอาจจะต้องแยกจานกันหรือหาทางออกอะไรแบบเนี้ยก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราฝืนตัวเองแล้วเราไม่ไปบอกเขา แล้วเราก็เหมือนแบบไม่รักตัวเองเนาะ ไพ่เลยบอกว่าไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจะมีความแตกต่างกันแบบไหนนะ คุณจำเป็นต้องปรับจูน แต่ว่าเหมือนพบกันคนละครึ่งทางเนาะ ไม่ใช่แบบสุดโต่ง แต่คุณต้องรู้จักรักตัวเอง ไม่ใช่ว่าอุ๊ยอยากได้ความสัมพันธ์นี้มากเลย กลัวว่าไปบอกเขาว่าเรารู้สึกแบบนี้หรือเราคิดไม่เหมือนเขา แล้วแบบเขาจะไม่รักเรา เราก็เลยฝืนตัวเองอะไรเงี้ย ไม่ว่าอะไรก็ตามนะ ลองไปคิดดูว่าคุณเป็นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเนี่ยให้คุณกลับมาบอกตัวเองค่ะว่าให้เราแสดงความเป็นตัวของตัวเองนะ แต่ว่าเอาแบบพอดีเนอะ เพื่อปรับจูนกันว่าเออจริงๆฉันมีจุดยืนของฉันเป็นแบบนี้นะ เราจะสามารถปรับจูนเข้าหากันได้ไหม เพื่อว่าเราจะได้คบกันได้อย่างยั่งยืนนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นๆเฉยๆคุยเล่นๆขำๆสนุกๆก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ แต่ถ้าอยากจะมีความสัมพันธ์จริงจังอ่ะ เปิ้ลก็แนะนำว่าคุณต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อนค่ะ ถ้าคุณรู้จักรักตัวเองเป็นคุณจะมีความรักที่ดีได้จริงๆอย่างแน่นอน ต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ มีคนคุยแต่ไม่มีสถานะค่ะ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ควีนถือดาบ อัศวินดาบหนึ่งเหรียญ คิงถือดาบค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ แล้วใต้สำรับเป็น Judgment มีทั้งควีนดาบและมีคิงดาบด้วยนะ บอกเลยว่ามีไพ่คู่ขึ้นมานะ แปลว่าคนหลายๆคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คุณกับเขาอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันไป เปิ้ลคิดว่าเป็นจังหวะที่ดีในการที่จะปรับจูนนะ แต่ต้องใจเย็นๆนะ เพราะว่าคุณสองคนอาจจะนิสัยเหมือนกันมากๆ แล้วก็ต่างคนต่างอีโก้ชวนทะเลาะกันบ่อยๆก็ได้ คุณอาจจะทะเลาะกันไปแล้วก็ได้นะ แต่ว่าพอคิดทบทวนไปมา เราก็อยากจะกลับมาสานสัมพันธ์ก็ได้ มีไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ แปลว่าถ้าใครมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันไป จะมีโอกาสที่กลับมาเริ่มต้นใหม่นะ เพราะว่าพวกคุณก็ยังมีความผูกพันกันอยู่เนอะ ไพ่ควีนดาบกับคิงดาบเนี่ยเป็นไพ่คู่นะ ก็ต้องบอกว่าคุณสองคนนะมีความเหมือนกันมาก มีความผูกพันเป็นไพ่ที่คู่กัน เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ค่ะว่าคุณสองคนนะมีความเป็นคู่กันอยู่เนอะ ให้ค่อยๆคุยค่ะ ด้วยความบางคนมันเหมือนกันมากเกินไป เหมือนสิงโตหรือเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันเนอะ อีโก้ต่างคนต่างอยากจะเอาชนะ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหา คุณอาจจะต้องกลับมาทบทวนนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ของการกลับมาอยู่กับตัวเอง คิดทบทวนว่า จะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ ดูแล้วมีโอกาสค่ะ ที่ช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะ คุณจะมาเคลียร์ปัญหากัน อัศวินดาบเป็นไพ่ของการแก้ปัญหา และก็ต้องเริ่มต้นใหม่แบบจริงจังเนาะ ถ้าเกิดคุณมีปัญหากันมาก่อนนะ ค่อยๆพูดคุยเนี่ย มันเป็นไพ่ของการใช้ความคิดใช่ไหม มันก็จะตรงกับเจ็ดเหรียญเหมือนกัน คือถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณตัดเขาไม่กะไม่ขาดนะ คนนี้เป็นแบบโชคชะตานำพาคุณมาเจอกันนะ ไพ่ Judgment ก็จะบอกว่าคุณจะมีแนวโน้มกลับมาเคลียร์กันค่ะ แล้วเริ่มต้นกันใหม่ เพราะว่าคุณเป็นคู่กันเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ เปิ้ลก็คิดว่าคุณจะได้เคลียร์กันอยู่ดีนั่นแหละ เพื่อเริ่มต้นกันใหม่ว่าให้มันมีความชัดเจน ไม่ใช่จบกันไปแบบงงๆเนาะ บางทีมันเหมือนเราแบบไม่ได้เคลียร์ให้ชัด แล้วก็เหมือนเลิกคุยกันไปหรือทะเลาะกันไปแบบไม่ได้รู้เรื่องอะไรแบบนี้ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะได้เคลียร์ใจกันก็แล้วกันเนาะ ว่าอะไรที่ผ่านมามันเป็นยังไง จะเริ่มต้นใหม่ในฐานะเป็นคนรักกันใหม่อีกรอบนึง มาแบบคุยๆกันใหม่ หรือว่าจะเริ่มต้นใหม่เป็นแค่เพื่อนกันไปเลย แล้วแต่คนแล้วแต่คู่นะ แต่ว่ามันจะมีทิศทางของการแก้ปัญหาก็แล้วกัน ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทะเลาะกันไปเลยนะ อันนี้ให้ระวังว่าคุณสองคนอาจจะแบบขึ้น นึกออกปะ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่ะ ต่างคนต่างนิสัยเหมือนกัน อย่าเอาชนะกันและกัน ให้คิดว่าถ้าเราอยากไปต่อความสัมพันธ์ ถ้าคุณคิดว่าคุณชอบเขา ให้เอาใจเขามาใส่ใจเราคนแบบนี้เนาะ คิงกับควีนดาบเนี่ย เปิ้ลต้องบอกเลยนะว่าถ้าเกิดแรงมาแรงกลับ แต่ถ้าเกิดมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบยอมอ่อนก่อนน่ะ ก็จะใจอ่อนตามเนาะ เพราะฉะนั้นเราอย่าใช้ความรุนแรง ให้ใช้ความอ่อนโยนเข้าสู้ อ่า มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ ต่อมา Romance Angel ค่ะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ไพ่ขึ้นมาว่า Deception ถ้ามีอะไรที่เหมือนปกปิด ปิดบังซ่อนเร้น มันจะสามารถแก้ไขได้นะ เออ เนี่ยเปิ้ลคิดว่า เนี่ย judgment ขึ้นมาก็หมายถึงความจริงปรากฏเหมือนกัน อะไรที่เรารู้สึกว่าติดๆอยู่ในใจมีความวิตกกังวล ช่วงนี้เปิ้ลคิดว่าเป็นจังหวะที่อะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นนะมันจะถูก แสดงออกมา นึกออกปะ จะถูกเปิดเผย แล้วคุณก็อาจจะหาทางแก้ปัญหาว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ต่อไปก็ได้ ซึ่งเปิ้ลมองว่าดีนะ deception ในที่เนี้ย คือไม่ว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นไว้นะ มันจะถูกเคลียร์ อืม ไม่ว่าจะเป็นแบบยังไงก็ตาม แต่เปิ้ลมองว่าอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นมันไม่ดีอยู่แล้วเนอะ จังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะที่เคลียร์ว่า โอเค มันจะเป็นยังไง ตกลงรักกันจริงไหม ตกลงมีใครหรือเปล่า หรือว่าปิดบังอะไรอยู่ ถ้าเกิดว่าการปิดบังนั้น และมีการเคลียร์แล้วมันดี เปิ้ลก็บอกแล้วว่ามันจะสามารถไปต่อได้ แต่ถ้าเกิดเคลียร์แล้วมันไม่โอเค สุดท้ายคุณจะเหมือนตกลงจบกันด้วยดีอะไรแบบนี้เนอะ แล้วก็เคลียร์เหมือนแบบไม่ให้มีอะไรคา คาใจกันอะไรอย่างนี้เนอะ ต่อมา keep an open mind ให้คุณเปิดใจค่ะ การที่เราจะไม่มีอะไรที่แบบเป็นเรื่องลับลมคมในได้คือต้องเปิดใจเนาะ ด้วยความว่าต่างคนต่างอยากเอาชนะนี่แหละถึงบอกว่ามันเลยทำให้มันมีปัญหา ถ้าคุณ คู่เนี้ยมีปัญหาเรื่องการสื่อสารด้วย คือบางทีอะเราเอาชนะการทัดทานกันนะ เราก็แบบเอออยากจะเอาชนะแต่ว่าไม่พูดนึกออกปะ เหมือนแบบคิดเองเออเอง เหมือนแบบเออกลัวพูดแล้วทะเลาะ เพราะว่าทะเลาะกันบ่อย แล้วบางทีก็แบบเออถ้าเธอไม่พูดฉันก็จะไม่พูดหรืออะไรแบบเนี้ย มันทำให้มันเหมือนเป็นสงครามเย็นเหมือนกัน แล้วทำให้ความสัมพันธ์อะมันมีปัญหาเพราะคิดเองเออเองแล้วอาจจะคิดผิดมาเลยเหมือนมี deception นึกออกไหมคือไม่ได้ถามก็เลยคิดว่าเป็นความลับ แต่ถ้าเกิดคุณสองคนเปิดใจเนอะเอาใจเขามาใส่ใจเราทั้งคู่แล้วเปิดใจพูดคุยกันเคลียร์ปัญหาที่เป็น deception หรือสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นหรืออะไรที่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ของคุณ สุดท้ายคุณจะเคลียร์ได้ เออ ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีในการเคลียร์นะ ถึงเป็นช่วงที่ใช้ความคิดของคุณนะ ให้คุณอยู่กับตัวเองก่อนค่ะ คิดว่าจะทำยังไง แล้วก็พูดคุยค่ะ เปิ้ลคิดว่าคุณจะเคลียร์ใจกันได้ อย่างน้อยทางออกของมันจะดีไม่เสียเวลาเนอะ คือถ้าไปต่อได้มันจะพัฒนาอย่างมั่นคง แต่ถ้ามันไปต่อไม่ได้มันจะได้จบ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น ไม่ต้องเสียเวลาคาราคาซังยืดเยื้อกันไปนะคะต่อมาคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะ เป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานแล้วก็ได้เนอะ ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ แปดเหรียญ เก้าดาบ เก้าถ้วย ห้าดาบ ควีนถือดาบ แล้วใต้สำรับเป็น Hierophant ก็ต้องบอกนะคะว่าคนมีคู่เนี่ยความสัมพันธ์ของคุณยังไปเรื่อยๆ มันยังมีความมั่นคงอยู่ แต่แต่มันมีความคิดเยอะขึ้นมากค่ะ คุณสองคนก็ยังอีโก้ใส่กัน บางทีว่าคนธาตุดินช่วงนี้นะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบใช้ความคิดเยอะจริงๆอ่ะ มันเหมือนแบบคิดเยอะคิดมากคิดอะไรไม่รู้คิดวนไปคิดมาคิดซับคิดซ้อนอะไรอย่างงี้เนอะ ค่อนข้างจะคิดหนักแล้วก็แล้วก็เหมือนแบบอีโก้จัดเต็มอะช่วงเนี้ย อันนี้ก็ต้องระวังพอสมควรเลยนะ มันเหมือนแบบเนี่ยเห็นไหมยอมหักไม่ยอมงอควีนถือดาบคนนี้คือแบบ ฉันจะต้องเคลียร์ได้ ฉันจะต้องตัดสินใจให้ได้ขาดพังไปข้างนึงอะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้คุณคิดเยอะคิดมากค่ะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะ ความสัมพันธ์ของคุณเปิ้ลเห็นเป็นแปดเหรียญ แล้วก็มี Hierophant ด้วย แปลว่ายังไปเรื่อยๆ แต่คุณอาจจะไม่กล้าถาม อย่างที่บอกมันมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์คุณใช้ความคิดเยอะไง จนบางทีคิดเยอะคิดมากเกินไป เรากลัวว่าเฮ้ยเขาแบบไปมีคนอื่นหรือเปล่านะ เจ้าชู้หรือเปล่านะ ทำไมความสัมพันธ์มันถึงแบบดูแบบเอ๊ะมีใครคนอื่นหรือเปล่า เพราะมีเก้าถ้วยแล้วมีควีนถือดาบนะ เปิ้ลคิดว่าอาจจะเป็นความคิดเยอะคิดมากของคุณ ความหึงหวง หรือว่าปัญหาเก่าๆที่เขาเคยทำมาแล้วหลอนคุณด้วยก็ได้นะ ทำให้เรารู้สึกไม่โอเค หรือว่าห้าดาบนะ เป็นไพ่ของการที่มีคนมาบอกคุณ บางทีเป็นบุคคลภายนอกเนอะ เข้ามายุ่งกับครอบครัวของคุณ หรือว่าชีวิตของคุณอะ กับคู่คุณอะว่า เออไปเห็นว่าเขาไปนู่นมานี่กับคนอื่น ทำให้คุณคิดเยอะคิดมาก วิธีแก้ให้คุณใจเย็นๆนะ อย่าหึงหวง ถ้าไม่มีหลักฐานให้คุณถามตรงๆนะ จะดีกว่า มันเป็นทางออกที่ดีกว่า ถ้าเกิดเราคิดเอง เออเอง คิดเยอะ คิดมากคนเดียว แล้วก็เหมือนชวนทะเลาะอะ เพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเราถามไปมันจะพังนู่นนี่นั่นนะ มันจะทำให้มีปัญหาเนาะ แต่การใช้ความคิดของคุณหรือการถามของคุณเนี่ย จำเป็นจะต้องใจร่มๆอะ นึกออกปะ คือด้วยเหตุด้วยผลนะ บางทีเราใช้อารมณ์ค่ะ คนที่เป็นควีนถือดาบอะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบขี้หึงขี้หวง แล้วก็ชอบขี้ประชด เพราะฉะนั้นบางทีเราไม่รู้เรื่องเราไปชวนทะเลาะกับเขาอะ มันก็จะสร้างความปวดหัวปวดใจให้กับคุณได้ เพราะฉะนั้นใจร่มๆนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีอะไรที่มีหลักฐานจริงจัง คุณคิดมากคิดอะไรไปเองนะ ใจเย็นๆค่ะ อยู่กับตัวเองค่อยๆคิดนะว่า โอเค มันจะเป็นไปได้ไหม มีเหตุมีผลหรือเปล่า และถ้าเกิดว่า คิดจนเราโอเคละจนเรารู้สึกว่าจิตใจเราพร้อมละคุณสามารถคุยได้นะ มันคิดว่าคุยได้แต่ถ้ามันไม่มีหลักฐานอะไรเลยอะการที่คุณไปซีซัวเหวี่ยงวีนกับคู่เนี่ยมันก็จะทำให้คู่ของคุณมีปัญหาแล้วคุณจะกลับมาทะเลาะกับตัวเองว่าไม่น่าเลยไม่น่าใช้อารมณ์เลยทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ดีแบบเนี้ยก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นใจร่มๆนะคะในช่วงนี้สำหรับคนมีคู่ต่อมา Romance Angel ค่ะขึ้นมาว่า Heart to Heart Conversation แล้วก็ New Love ค่ะคุณอะเหมือนแบบเนี่ยไม่คุยกัน heart to heart conversation เนี่ยคือเป็นคนที่ไม่ยอมพูดคุยกันแล้วก็ใช้เหมือนแบบใช้สื่อจิตอะนึกออกปะบางทีเราก็คิดว่าเออเราแบบใจสื่อกันนะไม่ต้องคุยกันก็ได้เหมือนแบบทะเลาะเบาะแว้งกันไปแล้วก็ต่างคนต่างเงียบใช้อีโก้สงครามเย็นแล้วก็คิดเยอะคิดมากแต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณอะ heart to heart conversation คือคุณยังมีความผูกพันกันอยู่นะเพราะฉะนั้นมันจะยังไปต่อในความสัมพันธ์ค่ะขอแค่แก้ในเรื่องการสื่อสารคุณจำเป็นจะต้องพูดคุย discuss กันอย่างเป็นเหตุเป็นผลเนอะใช้ความคิดในที่นี้เปิ้ลคิดว่าอย่าใช้อารมณ์ต้องใช้เหตุผลและความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมาดีได้นะ New Love ในที่เนี้ยเปิ้ลไม่ได้มองว่าเขาจะไปมีคนใหม่หรือคุณจะไปมีคนใหม่หรอกนะเพราะว่ามันยังมีความผูกพันกันอยู่คุณจะสามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้นะเป็น New Love ของคุณกับคนเก่านี่แหละแต่ว่ามันต้องเคลียร์ปัญหาเรื่องความคิดเยอะคิดมากในเรื่องปัญหาใดๆของคุณสองคนก่อนนะแล้วทุกอย่างมันจะดีเองนะคะโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของคนธาตุดินในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบสี่ ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะคอมเมนต์มาพูดคุยในเรื่องความรักของคุณได้นะแล้วก็พบกันใหม่ต้นเดือนหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ